พวกแพทย์หญิงเนี่ย เป็นอะไร ชอบปล่อยคนอื่นรอกันจัง
มาแล้วค่ะผู้กอง
นี่ เธอ
เอ้า นาย นี่มาเป็นตำรวจได้ไง
เธอแหละ มาทำอะไรเนี่ย
ใส่ชุดขนาดเนี้ยก็มาเป็นแพทย์ชันสูตรศพเคสนี้ไง
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าคนแบบเธอเนี่ยจะเป็นหมอได้ ว่าแต่ที่มาสายเนี่ย ไปเดทกับแฟนมาเหรอครับ
เขาจ้างให้คุณมาถามเรื่องส่วนตัวของฉันเหรอคะ
โอเค งั้นก็เข้าเรื่องเลยครับ คุณหมอ
ดีค่ะ จากการชันสูตรศพพบว่าสาเหตุการตายเกิดจาก strangulation ทำให้เกิดการ rupture ของ aorta ทำให้เกิด hypovolemic shock ค่ะ
นี่ เธอพูดภาษาอะไรของเธอเนี่ย
ฉันว่าแล้วว่าคุณต้องไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะสรุปผลสาเหตุการตาย เป็นภาษาคนให้นะคะ อ๋อ อีกอย่าง ฉันไม่มีแฟนค่ะ
เหมือนตอนเด็กๆเลยฮะ ก็ อาจจะคิดอาจจะคิดคำว่ารักนั้นไม่สำคัญเท่ากับใจเท่ากับใจใจที่เรามีกันและกันอยากรู้เลยอยากรู้เลยที่ตัวฉันไม่ได้บอกไปอาจจะลืมอาจจะลืมทำให้เธอต้องไปแอบน้อยใจบ่อย และอาจจะคิดว่าเราไม่เคยรักกัน อยากให้รู้ ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง ให้ฉันบอกให้ฟังได้ไหม แค่ขอได้บอกว่าฉันผูกพันเพียงไหน ก่อนจะไปกัน อยากบอกให้เธอฟัง นี่คุณหมอ ยังไม่หายโกรธกันอีกเหรอจะตีกันจนแก่ได้ไง
ก็นายผิดสัญญาใจหนีเราไปเรียนที่กรุงเทพ อาจจะดูช้าอาจดูช้าแต่ว่าคงจะไม่สายไปที่บอกเธอในวันนี้วันที่เราต้องไกลห่างกันอย่าห่วงเลยอย่าห่วงเลยคำว่ารักไม่กลัวเส้นทางหากวันไหนที่เธอเหงาไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ คิดถึงกัน จะส่งความรักที่มีให้ไปทุกวัน อยากให้รู้ ฉันเคยบอกว่ารักกับเธอหรือยัง ให้ฉันบอกให้ฟังได้ไหม แค่ขอได้บอกว่าฉันผูกพันเพียงไหน ก่อนจะใกล้กัน อยากบอกให้เธอฟัง
ดีกันได้ยัง ว่า
ว่ารั
รักเธอ
ก ว่าแต่นายก็มีความสามารถเหมือนกันเนี่ย ไม่ต้องเป็นตำรวจปลอมๆแบบตอนเด็กๆแล้ว
แล้วก็มีความสามารถอีกอย่างนะรู้ป่ะ
อะไร
ความสามารถในการชวนเธอไปกินข้าวไง โอ้ย
แหมผู้กองหมอก็มีความสามารถในการชกต่อยเหมือนกันนะ ว่าแต่ไปเรียนที่กรุงเทพมีแฟนกันหรือยัง
ไม่มีหรอกรอหมออยู่เนี่ย